โอ้โหยาวเฟยเลยวะแถวตรง หมดนั่ง สวัสดีครับนักเรียน ทุกเช้าเดี๋ยวเราจะต้องมาพบกันตรงนี้นะประมาณสักยี่สิบครั้ง ผอ.จะมาทบทวนเรื่องที่เราสอนในกิจกรรมวันศุกร์ ว่านักเรียนได้มีการปฏิบัติคืบหน้าอย่างไรบ้างแล้วผอ.จะมาย้ำ นะอันดับแรกก่อน อันดับแรกเขาบอกว่าผอ.ไป อบรมนักเรียนป สี่ ห้า หก ตอนแรกก็แย่กันจุกกันคุยกันผอ.พูดอบรมได้พับวันนี้นักเรียนป สี่ ห้า หก นิ่งมาก วิธีการจะดูนิ่งไม่นิ่งเนี่ยให้นักเรียน ดูผอ.จะดูจากสายตาของนักเรียน เวลาใครก็ช่างพูดอยู่นะนักเรียนต้องตามองผู้พูดเขาเรียกว่าตามองครูหู สมอง สองมือ ทำท่าด้วยตามอง หู สมอง สองมือ ไม่ต้องพูดทำมือประกอบ เยี่ยมมากเอามือวางไว้ที่ วางไว้ที่หัวเข่าวางที่หัวเข่า จะเป็นภาพที่สวยงามที่สุดเลยว่านักเรียนป หนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนที่น่ารัก คุณครูเขาชมว่านักเรียนป หนึ่ง สอง สามนี่น่ารักมาก คือจะไม่เหมือนพี่เลย พี่ชอบแกล้งกันชอบว่ากันชอบแย่งของกันชอบขโมยของแต่นักเรียนป หนึ่ง สอง สามเป็นนักเรียนที่ดีมากผอ.ลงรถมาปุ๊บผอ.คะสวัสดีค่ะหนูช่วยถือของผมช่วยถือของไหมคะโอ้ น่าชื่นใจที่ผอ.สอนไว้ว่า พูดดี มีน้ำใจ ไหว้สวยด้วยจิตอาสาทำอะไรก็ช่างขอให้มีจิตอาสา เก็บสตางค์ได้ผอ.ว่าจะมีนักเรียนไม่กี่โรงเรียนที่ไม่เอาเป็นของตัวเอง เพราะว่าเรารู้ว่าคนเอาสตางค์คนทำสตางค์หล่นหายรู้สึกเสียใจมากวันนี้ให้แม่ให้สตางค์มาสองบาทห้าสิบ ตังค์หายไปห้าสิบตังค์ เก็บเพื่อนได้ยี่สิบบาท เดินไปแล้วคุณครูให้รางวัลอีกสองบาทรวมแล้วมีตังค์กี่บาท ตอบไม่ทันผอ.ก็ตอบไม่ไม่ทันผมบอกกำลังจะพูดว่านักเรียนไม่เอาเป็นของตัวเอง เก็บสตางค์ได้ห้าบาทส่งครูเก็บได้สองบาทส่งครูเก็บได้สิบบาทส่งครูเก็บได้ยี่สิบบาทส่งครูเก็บได้ร้อยหนึ่ง ฮะโอ้ยตายแล้วร้อยหนึ่งมือสั่นร้อยหนึ่งจะเอาตรงนี้ดิแล้วร้อยหนึ่งก็ต้องส่งครูเพราะไม่ใช่ของเราให้นึกถึงคนที่เขาหายพวกเขาเกิดความเสียใจ นะวิธีการวิธีการเรียนหนังสือที่ดีที่สุด นักเรียนต้องพยายามทำตามที่ผอ.บอกตามองครูหูฟังสมองคิดตามสองมือปฏิบัติไปบ้านแทบไม่ต้องอ่านหนังสือแล้วนักเรียนพอเรียนหนังสือมานี่แทบไม่ต้องอ่านหนังสือเลยเพราะเวลาเรียนปุ๊บเราตั้งใจฟังมองคุณครูคุณครูเขาจะพูดอธิบายในเนื้อหาในเรื่องเนี้ยแอวตรง ค่อยดังเลยจัดแถว แอวตรง จัดแถว แถวตรง เมื่อวานผอ.พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเคารพธงชาติ แล้วก็การนั่งฟังการเรียนหนังสือการฟังผอ.อบรมหรือว่ากำลังเรียนหนังสือ สำคัญที่สุดก็คือตาต้องมอง รับรองได้เป็นคนเก่ง สมัยนี้เขาจะชนะกันด้วยการศึกษาเรียน ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ที่ฐานะ ไม่ใช่อยู่ที่แข็งแรงอ่อนแอ แต่อยู่ที่การศึกษาเรียนนะ คนไหนที่ เรียนหนังสือ เรียนหนังสือได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือ จะเก่งไม่เก่งไม่สำคัญ ขอให้มีความขยัน เมื่อมีความขยันปุ๊บ นักเรียนจะประสบความสำเร็จ สมัยนี้ก็ต้องสนใจเรื่องการศึกษา ทำยังไงให้เรามีการศึกษา การศึกษาจะสู่ไปการที่มีอาชีพ นักเรียนจะไปเล่นเล่นหัวหัวเรียนทิ้งเรียนขว้างเรียนปล่อยทำการบ้านไม่ทำการบ้านมามั่งไม่มามั่ง อนาคตนักเรียนจะลำบากผอ.เคยพูดเสมอว่าถ้าเรียนหนักจะทำงาน สบาย ถ้าเรียนสบายก็จะทำงานหนัก มามั่งไม่มามั่งนอนคุมโปงอยู่บ้านดูแต่ทีวีสบายจังเลยเรียนหนังสือเรียนเนี่ยสบายจังเลย แต่ว่าพอไปทำงานสู้เขาไม่ได้ ความขยันเท่านั้นที่จะทำให้สู่ความสำเร็จ วันนี้มีการบ้านหรือเปล่าเนี่ย เมื่อวานมีการบ้านไหม ไหนใครทำการบ้านมายกมือที่เนี่ยคนที่ยกมือนี่ระวังจะสู่ความสำเร็จนะเนี่ยอนาคตอนาคตพ่อแม่ชอบพูดว่าเดี๋ยวจะได้เป็นเจ้าคนนายคนเอามือลง ใครที่ไม่ได้ทำการบ้านนะบ้างยกมือ มีบ้างแต่ว่าไออายไออายเพื่อนอยู่ไออายเพื่อนอยู่เนี่ยระวังนักเรียนนะระวังจะลำบากเมื่อวานผอ.พูดถึงเรื่องการทำความเคารพธงชาติวันนี้ผอ.จะพูดถึงเรื่องการทำเวรห้อง นักเรียนหลายคนมาก่อนผอ.นี่นะขนาดผอ.มาหนึ่งโมงเช้าบางคนมาอยู่บนห้องแล้ว ดีมากเลยบางคนถือไม้กวาดกำลังจะกวาดห้อง บางคนเปิดหน้าต่างจับประตูห้องถูห้องมาถึงปั๊บทำความสะอาดเลยอย่างเงี้ย วันนี้เป็นวันลูกเสือ สวัสดีครับนักเรียน ใครนะมันช้าที่สุดเนี่ย เดี๋ยวผอ.จะพูด อย่างเงี้ยจนไปถึงวันที่ยี่สิบสอง วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองพูดได้สามวันทั้งวันนี้นะแล้วก็วันต่อไปผอใช้ครูเข้ามาทำแบบนี้ผอชื่นชมก่อนนะสิ่งที่ผอคิดว่านักเรียนเปลี่ยนได้ก็คือการนั่ง การนั่งฟังตรงนี้เป็นพื้นฐานของการเรียนเลยถ้าเราจะรู้ว่า เราจะรู้ว่านักเรียนคนไหนได้รับความรู้มากน้อยเท่าไหร่อยู่ที่การท่านั่ง อยู่ที่สายตา เพราะผอเคยบอกว่าเวลาเวลานักเรียนนั่งฟังนั่งเรียนนั่งฟังอะไรก็ช่างเนี่ยตาต้องมองผู้พูด ตามอง ตามองครูหู สมอง พอนักเรียนเอาไปปฏิบัตินักเรียนสามารถทำได้สองมือเอาไปปฏิบัติสามารถทำได้ แล้วทุกคำที่คุณครูสอนทุกคำที่ผู้ใหญ่บอกทุกคำที่คนอื่นบอกเป็นเรื่องที่ดีหมด ไม่ใช่เรื่องไม่ดีเลย เป็นเรื่องที่ดีหมด อย่างเช่น เวลาเรานั่งฟังปุ๊บเนี่ยถ้าตาเรามองอยู่ผู้พูดปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าใจกับนักเรียนนั่งหลับตา ถ้านักเรียนไม่มองมองที่อื่น แล้วก็ครูก็พูดไปเรื่อยผอพูดไปเรื่อยจะไม่รู้เรื่อง จะไม่รู้เรื่องเลยรู้เรื่องก็อาจจะได้สักห้าสิบได้ครึ่งนึงแต่จะไม่รู้ทั้งหมดเขาเรียกว่าสมาธิแตก เนี่ยอย่างอย่างใครนะอยู่หน้ามาเออไปบิ๊กไบค์ถ้าบิ๊กไบค์ไม่มองผอไปมองข้างปุ๊บเดี๋ยวก็จะได้ใบหญ้าได้ต้นไม้แต่ไม่ได้ฟังว่ากติกากฎระเบียบเป็นอย่างไรบ้าง และการมองผู้พูดเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจเวลาเรานักเรียนเรียนหนังสือมองครูตลอดครูเดินตรงไหนมองสังเกตปุ๊บเนี่ยได้เห็นปากขยับได้เห็นกริยาท่าทางปุ๊บมันจะเข้าใจดีกว่านักเรียนนั่งหลับตาฟัง นั่งหลับตาฟัง นะเพราะว่าเราได้เห็นกริยาได้เห็นท่วงท่าได้เห็นวิธีการปุ๊บเราจะเข้าใจเรียนผอพูดย้ำเสมอว่าสมัยนี้นักเรียนต้องเรียนหนังสือนะ ถ้าไม่เรียนชีวิตเธอลำบากชีวิตเธอสู้เขาไม่ได้แน่นอนชีวิตเนี่ยเกิดมาก็แว่นักเรียนต้องแข่งแย่งแล้วต้องแข่งแย่งกันแล้วรู้ไหมแข่งแย่งกันตั้งแต่เริ่มเกิดแล้ว บางคนเห็นยอดเสา แหลมๆนึกว่าปราสาทวิ่งชนลงมาแล้วจะเกิดกับคนนี้แหละที่ไหนได้ไปเกิด อยู่กลางนาเพราะนึกว่าเป็นปราสาทที่ไหนได้เป็นกองฟาง นะฮะแข่งแย่งตั้งแต่เริ่มเกิดแล้ว พอเกิดมาแล้วต้องแข่งแย่งเรื่องการกินทำมาหากินเรื่องการศึกษาจึงเป็นปัจจัยสำคัญ คนเรียนสูง คนเรียนดีๆคนเรียนมากๆก็จะได้ทำงานสบาย อย่างที่ผอ.เคยบอกว่าเรียนหนักทำงาน สบายให้ท่องให้จำไปเลยนะเอาไปสอนลูกสอนหลานสอนพี่สอนน้องเลย เรียนหนักทำงานสบาย เรียนสบายทำงานหนักอยากจะมาก็มาอยากไม่มาก็มาอยากจะหลับก็หลับกูการบ้านก็ไม่ส่งเลยอย่างนี้สบายมากไม่เหนื่อยเลยแต่ทำงานเป็นไงหนักอาจจะไปเป็นกรรมกรทำนาทำเกษตรเป็นลูกจ้างเขา นะเป็นลูกจ้างเขา แต่คนไหนเรียนหนักๆเรียนหนักๆมี มี ผู้ปกครองคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า มีหลานหลานชายมาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพเรียนแพทย์เรียนหมอ มาถึงปุ๊บเข้าห้องทำการบ้านเลย เอ๊สงสัยวันนี้ลูกสะพายเป้มาหนึ่งอันลูกบอกว่าเดี๋ยวทำการบ้านก่อน เขาไปนั่งแอบดูหลานทำอะไรนะหลานเอาแขนมาหนึ่งแขนเป็นแขนคน แขนคนมาหนึ่งแขนก็มาทำการบ้านก็มาแยกเซลล์ มาแยกเซลล์เธอทำได้ไหมนะ เอาแขนมนุษย์เนี่ยแขนคนเนี่ย แขนศพที่ตายแล้วแล้วมานั่งเขี่ยเซลล์ เห็นไหมเขาเรียนหนักพอเรียนหนักพวกเขาเป็นนายแพทย์เป็นหมอพวกนี้ต้องคนที่เคยกลัวผีต้องไม่กลัวผีคนกลัวความเจ็บปวดต้องไปผ่าตัดเขา นะผ่าตัดเขา แล้วก็เขาไอ้ ขจัดความกลัวนี่คือความหนักของเขา ความหนักพอโตปุ๊บเขาไปเป็นแพทย์เป็นหมอทำงานสบายอาชีพสมัยเนี้ยคนที่ได้เงินเยอะที่สุดเป็นข้าราชการที่สุดคือนายแพทย์ นอกจากมีเงินเดือนเท่าผอ.เท่าคุณครูแล้วเขามีเงินพิเศษ มีเงินพิเศษไปเปิดคลินิกเอาได้เงินอีกแล้วทำไมเขาได้เงินเยอะเพราะเขาเรียนหนัก เขาเรียนหนัก เขาเรียนหนักมาก่อนฝึกมาก่อนทุ่มเทมาก่อนเนี่ยเป็นคุณครู นักเรียนจะเป็นคุณครูได้นี่ก็แสนยากลำบากเลยนะ แสนยากลำบากไม่ใช่ง่ายๆแล้วเพราะว่านักเรียนจะต้องสอบภาษาอังกฤษให้ผ่าน นะสอบภาษาอังกฤษให้ผ่านหลายคนจะได้บรรจุอยู่แล้วอีกเก้าเดือนจะได้บรรจุแล้วสอบภาษาอังกฤษไม่ผ่านแบบ หายไปเลยตกไปเลย ตกไปเลยทำงานไม่ได้เป็นครูเลยนี่ยิ่งยากเลยนะสมัยนี้ต้องแย่งชิงกันผอ.เคยบอกว่านักเรียนนะเรียนหนังสือไม่เก่งนะนักเรียนเขามีทางเลือกเยอะ ไอ้เป็นอะไรนะไอ้อยากเป็นอะไรนะไอ้ เคยฝันบ้างไหม ฮะ เป็นอะไรนะ ยังไม่รู้เลยโอ้ยังไม่รู้ชีวิตเลยเนี่ยนักเรียนเชื่อไหมผอ.เกิดมาเนี่ยผอ.ฝันเป็นร้อยอาชีพ ฝันอยากเป็นหนุ่มเป็นนี่เปลี่ยนไปเรื่อย เขาเรียกเลือกหาสิ่งที่ดีที่สุดต้องฝันผมอยากจะเป็นช่างครับ เพราะผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยากจะแต่งให้มันเสียงไม่ดังป้นๆแล้วอยากจะดังปี๊ดหรือไม่ก็ให้มันตดดังปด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 เอออยากเป็นช่างอยากเรียนรู้อยากเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์อยากให้เขาไปเรียนทางไหนเราต้องศึกษา เราอาจจะไม่มีความพร้อมเหมือนคนอื่นเขาฐานะบ้านเราอาจจะไม่ดีแต่เรามีทางเลือก ทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นอาชีพฉะนั้นนักเรียนเนี่ยต้องคิดแล้ว อยู่ป สี่ ป ห้า ป หก ต้องคิดแล้วว่าจบไปแล้วฉันจะทำอะไรดีนะ ฉันวิธีการวันนี้ก็คือต้องตั้งใจเรียนผอ.บอกเรียนต้องแข่งกับใครเรียน แข่งกับตัวเราเองพัฒนาตัวเราเองใครบังคับให้เธอ ไม่สามารถบังคับเธอได้ถ้าเธอไม่เอาเลยนะ ลากลากถูมาจากบ้านเพื่อจะมาโรงเรียนเนี่ยนักเรียน ใครไม่สามารถลากอนาคตเธอได้นอกจากตัวเธอเอง ตัวเธอเองไอ้ยมทูตฟ้าไม่สามารถสั่งให้ได้ว่าเธออยู่อาชีพอะไรแต่คนที่กำหนดได้คือตัวเราเอง วันนี้ นักเรียนได้มีโอกาสได้เรียนอยู่โรงเรียนบรมธาตุนี่นะมันต้องมีความตั้งใจทำยังไงให้ขนขวายความรู้ให้มากที่สุด ไอ้มาไอ้มาแล้วหลบหลบซ่อนซ่อนหลีกหลีกมาบ้างไม่มาบ้างการบ้านไม่ทำบ้างโอ้น่าเสี่ยงมาก นักเรียนเสี่ยงมากจะเป็นอะไรเนี่ย จะไปเป็นพ่อค้ายา จะไปเป็นคนขายของเถื่อนไปเป็นขโมยที่เขาลงข่าวหนังสือพิมพ์ไปขโมย กางเกงในเขาบ้างไปขโมย ข้าวของแม้แต่สากกระเบือก็ยังขโมยเขา เอาไปจำนำเอาไปขายเองคิดดูว่าเธออยากจะเป็นงั้นหรือเปล่า ถ้าไม่อยากเป็นจงตั้งใจเรียนนะผอ.ฝากไว้ผอ.พูดมาหลายเรื่องนะตั้งแต่เริ่มต้นเดี๋ยวผอ.จะพูดถึงวันที่ยี่สิบสองวันสุดท้ายแล้วอาทิตย์ต่อไปผอ.จะให้ครูก็มาพูดแล้วผอ.จะสังเกตดูว่านักเรียนนิ่งอย่างนี้ไหม ตามองครูอย่างนี้หรือเปล่า ฟังดูอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็กระบวนการต่างๆที่ครูสอนไปให้จำไว้เป็นสิ่งดีหมดตั้งแต่การเดินเอ๊ะเดี๋ยวชักเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจะมีหน้าซ้ำๆพวกเนี้ยเดินเป็นกลุ่มเป็นก้อน นะบางทีถึงหน้าผอ.ก้มอย่างนี้เลยนะ เธอว่ามีไหมเนี่ยคนนี้ มีไหมเนี่ยผมถามว่าก้มทำไมเนี่ย ก้มทำไมนะ เออเป็นผู้หญิงนี่นะสามสี่คนก้มทำก้มตรงไหนวะเนี่ย โอ้ไม่ได้ใส่แมสเออลืมแมสมาเออแมสนักเรียนไม่ต้องกลัว ของผอ.นี่เป็นตะกร้าขอครูแล้วไม่มีมาเอาตรงผอ.มาเช้านี่ก็สามสี่อันแต่ต้องให้ใส่หน้ากากไว้เสมอนะแล้วก็เดินให้เป็นแถวอย่าไปส่งเสียงดังอย่าไปหยอกไปเย้าไปแย่ไปยุไปยาพัดโอเคเนี้ยเป็นนักเรียนดีแล้ว แค่ห้ายอนี่เป็นนักเรียนที่ดีแล้วเพื่อนรักแล้ว เพื่อนไม่เกลียดบางคนไม่อยากมาเรียนเพื่อนเพื่อนบอกโกรธเพื่อนโกรธเพื่อนไม่คุยด้วยร้องห่มร้องไห้จะไปผูกคอตายใต้ต้นมะเขือพวงผอก็ปลอบใจเอ๊ะจะทำยังไงดีเนี่ยเห็นไหมรักเพื่อนรักเพื่อนทำยังไงให้ให้ให้เป็นระเบียบอย่างที่ผอ.สอนไว้ขอให้เรียนมีความสุขในการเรียนครับ นี้แล้วก็ได้มีกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ฝึกดูแบบอย่างไว้พอไปถึงป หก ก็สายซะแล้วนักเรียน ไปถึงป หก ก็สายซะแล้วถ้าป ห้า ป สี่ ไม่ฝึก ถ้าป สี่ ไม่ฝึกป ห้า ไม่เติม ไปถึงป หก ก็สายซะแล้วเขียนหนังสือไม่ออกอ่านหนังสือไม่ออกป หก ปีเดียวทำไม่ได้มันต้องไล่ไปทั้งแผนทำยังไงให้นักเรียนมีคุณภาพเป็นหน้าที่เป็นความต้องการเพราะ